สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมหลังจากเสร็จจากอู่สีนะครับ เก็บสีรอบคันเรียบร้อยนะแล้วก็เก็บงานซ่อมบำรุงที่อู่ซ่อมเรียบร้อยนะซ่อมบำรุงอะไรไปบ้างไปย้อนดูคลิปเก่านะเพราะคันนี้มาอยู่กับพี่อาร์มได้เป็นเดือนเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาทำนะก็ได้เก็บงานมาเรื่อยๆครับตอนนี้เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับคันนี้ใครได้ไปผมบอกได้เลยว่าโคตรคุ้มฮะ วันนี้ก็อยู่ขั้นตอนสุดท้ายนะคือการเคลียร์ความสะอาดภายในนะครับ เบาะเดี๋ยวผมถอดออกมาแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะซักฟอกแล้วก็ตากให้มันแห้งนะฮะ แผงประตูก็ซักฟอกใหม่นะครับในส่วนของพรมคันนี้ไม่ได้ถอดพรมซักนะครับเพราะว่าพรมยังสะอาดอยู่นะนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูด ฝุ่นเคลียร์ความสะอาดเฉยๆก็พอนะ ส่วนอื่นเราก็เดี๋ยวเราซักฟอกให้ใหม่นะก็เดี๋ยวติดตามกันไว้ครับ รถเสร็จก็เปิดเปิดตัวทันทีนะอีกไม่น่าไม่น่าจะเกิน สองสาม วันนะ ก็ ต้องขออภัยนะกับความล่าช้านะเพราะว่ารถผมซ่อมเก็บงานก่อนขายนะไม่ได้ขายตามสภาพนะครับ เอาไปใช้แบบสภาพจบๆกินคีนนะผมเก็บงานอะไรไปบ้างย้อนดูที่คลิปได้เลยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมแล้วพบกันครับ